ทำเบอร์เกอร์เนื้อให้กินหน่อยค่ะ
เดี๋ยวหนูลองใส่เนื้อก่อนนะ เอ๊ะ ลืมไป ลืมใส่ผักไป <laughs> เมื่อค้าลืมใส่ผัก
<laughs>
และอะไรอีกคะ
หัวหอมค่ะ
หัวหอม
ใส่หอมใหญ่
อะไรอีก
ใส่เนื้อค่ะ
อะไรอีก อะไรอีก
ใส่ชีสค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ
ปิดฝาด้วย
ค่ะ
เอ๊ะ อันนี้มันร้อนมากเลยนะคะ ป้าแพร ป้าแพร ถ้าเฟรนช์ฟรายมันร้อนมาก มันร้อนมากเลยนะจ๊ะ แต่เราต้องเป่าก่อนนะ
ต้องเป่าก่อนรับประทานนะคะ
มาแล้วค่ะ ส่งกลับบ้าน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซื้อทานมาทาน กัดเลยนะ
อ้าว อร่อยไหมคะ
ว้าว